สวัสดีครับ วันนี้มิกอยากพาไปดูเรือฟริเกตตัวใหม่ล่าสุดของฝรั่งเศสที่หลายคนรอคอย นั่นคือฟริเกต FDI รุ่น Amiral Ronarch ของฝรั่งเศสครับ มิกจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเรือลำนี้ถึงถูกมองว่าเป็นขนาดกระทัดรัดแต่แรงเกินตัว แล้วค่อยปิดท้ายด้วยตารางเทียบภาพรวมกับเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพอย่างรวดเร็วว่าอะไรเด่นอะไรต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก่อนเริ่มขอตั้งกรอบข้อมูลสั้นๆให้ตรงกันนะครับ หนึ่ง ล่าสุด Naval Group ส่งมอบ Amiral Ronarch ให้กองทัพเรือฝรั่งเศสแล้วในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และเรือลำนี้เข้าบ้านใหม่ที่เบรสต์ในเดือนกันยายน เพื่อเดินหน้าทดสอบเชิงปฏิบัติการต่อ ก่อนคาดว่าจะเสร็จสิ้นการเตรียมความพร้อมและเข้าประจำการช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ครับ สอง โครงการ FDI ของฝรั่งเศส ทั้งชุด ห้า ลำ มีกรอบงบที่ประกาศไว้ราว สามพันแปดร้อย ล้านยูโร ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นงบพัฒนาและสร้างชุดแรกของประเทศเจ้าของแบบครับ สาม เวอร์ชันส่งออกที่ดังที่สุด ตอนนี้คือของกรีซในชื่อ เอฟ ดี ไอ เอช เอ็น Kimon Class ซึ่งในระยะแรกนะเซ็น สาม ลำ มูลค่าราว สามพัน ล้านยูโร รวมอาวุธและการสนับสนุน สาม ปี ตามคำชี้แจงของฝรั่งเศสในดีลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โอเคครับ ทีนี้เราไปดูของจริงว่า Amiral Ronarch มีอะไรใหม่บ้าง FDI คือเรือขนาดกลางที่ยัดเทคโนโลยีธงเรือไว้ครบ ภาพรวมสั้นๆ FDI ขนาดประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัน ความยาวราว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ความเร็วสูงสุด ยี่สิบเจ็ด นอต ระยะปฏิบัติการราว ห้าพัน ไมล์ที่ สิบห้า นอต ลูกเรือประจำราว หนึ่งร้อยสิบ นาย บวกกำลังอากาศยานและทีมเพิ่มเติมถึงราว หนึ่งร้อยห้าสิบ นายเพื่อเต็มชุด จุดขายคือโครงสร้างดิจิตอล native ตั้งแต่วันแรก และการรวมสมอง ตา หู ไว้ในโมดูล ย่อเสากลางลำที่เรียกว่า PSIM Panoramic Sensor and Intelligence Module ครับ PSIM Panoramic Sensor and Intelligence Module ไม่ใช่แค่เสา แต่มันคือกล่องสมองหนักราวหลักร้อยตันที่บรรจุศูนย์ยุทธการ SETIS ชุดเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์หลัก และหนึ่งในศูนย์ข้อมูลดิจิตอลของเรือ การทำ PSIM แบบแยกสร้างแยก test นอกตัวเรือ ช่วยทำให้โรงงานเปิดเครื่องทดสอบและฝึกได้ก่อนยกทั้งโมดูลไปติดตั้งที่ลำจริง ลดเวลาหน้างานตอน fitting อย่างมีนัยสำคัญ อันนี้คือหัวใจที่ทำให้ FDI ดูทันสมัยกว่าขนาดลำครับ อีกชิ้นที่คนในวงการพูดถึงมากคือเรดาร์หลัก Thales Sea Fire แบบ AESA สี่หน้า Four Fixed Panel ให้ภาพ สามร้อยหกสิบ องศาแบบดิจิตอลเต็มใบ ทั้งเฝ้าระวังอากาศ ผิวน้ำ และทำ fire control ได้ในตัว reflex ไว และรับมือสภาพแวดล้อมซับซ้อนได้ดี ในจุดนี้คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า FDI เล็กกว่า FREMM แต่ตาคมกว่า โดยเฉพาะงานป้องกันภัยทางอากาศครับ ฝั่งต่อต้านเรือดำน้ำ FDI ลงตัวด้วยโซน่าหัวเรือ King Clip เอ็ม เค ทู บวก CAPTAS โฟร์ แบบลากจูง ซึ่งเป็นชุดที่กรีซก็เลือกใน FDI เอช เอ็น ด้วย ทำให้เรือลำ สี่พันห้าร้อย ตันนี้มีฟันเลื่อย ASW คมเกินขนาด ประกอบกับเหยื่อลวงคันโต้สำหรับต่อต้านตอร์ปิโด ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในงาน ASW หนักๆครับ อาวุธเล็กแต่ครบตั้งแต่ Aster ถึง Exocet ด้านอาวุธ FDI เวอร์ชันฝรั่งเศสติดตั้ง Silver เอ ห้าสิบ จำนวน สิบหก ช่องยิงสำหรับ Aster สิบห้า สามสิบ ซึ่งช่วยคลุมโดมอากาศในระดับพื้นที่รอบหมู่เรือ ขณะที่งานตีผิวน้ำก็ใช้ Exocet เอ็ม เอ็ม สี่สิบ บล็อก สาม ซี จำนวน แปด นัด โป้งใส่เป้าหมายได้ไกล พร้อมโปรไฟล์บินต่ำ ส่วนปืนหลักเป็น โอ ที โอ เจ็ดสิบหก มม เมลล่า ปืนนาวาว ยี่สิบ มม สอง ตำแหน่ง ชุดท่อยิง MU เก้าสิบ สำหรับโจมตีเรือดำน้ำ และชุดลวงคันโต้ครบเซตครับ หันไปดูเวอร์ชัน FDI เอช เอ็น ของกรีซ สิ่งที่สะดุดตาคือจำนวน Aster เพิ่มเป็น สามสิบสอง นัด และเสริมแรม ยี่สิบเอ็ด นัด สำหรับป้องกันระยะประชิด ตรงนี้บอกสไตล์การรบของอีเจียนเลยว่าเขาเน้นกันฟ้าแน่น ขณะที่ Exocet MU เก้าสิบ เจ็ดสิบหก มม ก็ยังอยู่ครบครับ ภาพรวมตรงนี้ทำให้ FDI เป็นเรือที่เครื่องมือครบสำหรับงานคุ้มกันคอนวอย คุมโดมอากาศให้กลุ่มเรือ ล่าดำน้ำ และปฏิบัติการเดี่ยวระยะไกลใน form factor แค่ สี่พันห้าร้อย ตัน ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ฝรั่งเศสที่ต้องมีเรือชั้นหนึ่ง สิบห้า ลำภายในปี สองพันสามสิบ แทนชุดเก่าอย่างลาฟาเยตครับ ตารางนี้มิกสรุปให้เห็นภาพสั้นๆระหว่าง FDI Amiral Ronarch กับเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนแล้วค่อยไล่ไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเรื่องขนาดและน้ำหนัก FDI อยู่ที่ระวางขับน้ำประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัน ส่วนเรือหลวงภูมิพลประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ตันครับ แปลว่า FDI จะหนักกว่าเล็กน้อย แต่ความยาวใกล้เคียงกัน FDI ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร กว้าง สิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร ขณะที่เรือหลวงภูมิพลยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เมตร กว้าง สิบสี่จุดสี่ เมตรครับ ระบบเครื่องจักร FDI ใช้แบบโคแดกคือดีเซลล้วน เน้นความประหยัดและดูแลง่ายครับ เรือหลวงภูมิพลใช้โคแดกผสมดีเซลกับกังหันก๊าซให้แรงปลายมาไว เน้นความเร็วสูงสุดและการเร่งแซงครับ พอพูดถึงความเร็ว FDI ทำความเร็วสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ด นอต ส่วนเรือหลวงภูมิพลวิ่งได้ถึง สามสิบสามจุดสาม นอต เร็วกว่าชัดเจน เหมาะกับงานที่ต้องถึงไวหรือปรับตำแหน่งเร็วๆครับ ระยะปฏิบัติการ FDI เดินเรือได้ไกลประมาณ ห้าพัน ไมล์ที่ความเร็วเดินทาง สิบห้า นอต เรือหลวงภูมิพลประมาณ สี่พัน ไมล์ที่ สิบแปด นอต ซึ่งเป็นโปรไฟล์การใช้งานคนละโทนกับ FDI ครับ กำลังพล FDI จัดประจำราว หนึ่งร้อยสิบ นาย และเมื่อรวม Detachment Helicopter จะอยู่แถว หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย เรือหลวงภูมิพลอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นาย ใกล้เคียงกันในเชิงขนาดกำลังคนครับ หัวใจต่อไปคือเรดาร์ ซี เอ็ม เอส FDI ใช้ Thales Sea Fire เป็นเรดาร์ AESA แบบสี่หน้า คือติดแผงคงที่สี่ทิศ ครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศาแบบเรียลไทม์ เหมาะกับงานกันฟ้าระยะไกลและรับมือหลายทิศพร้อมกันครับ ฝั่งเรือหลวงภูมิพลใช้ Saab Sea Giraffe โฟร์ เอ ร่วมกับ เอ เอ็ม บี แล้วคุมด้วย Saab ไนน์ แอล วี Mk โฟร์ จุดเด่นคือความครบเครื่องคุ้มค่าและเข้ากับสถาปัตยกรรมเครือข่ายของไทยครับ ส่วนศูนย์ยุทธการ FDI ใช้ SETIS สามจุดศูนย์ วางรวมอยู่ในโมดูล PSIM กลางเรือ ทำให้เซ็นเซอร์กับสมองเรือทำงานเป็นชุดเดียวกันตั้งแต่ต้นแบบ เรือหลวงภูมิพลคือ ไนน์ แอล วี Mk โฟร์ ที่เราใช้งานและ train กันมานาน เชื่อมต่อระบบอื่นของไทยได้ลื่นไหลครับ ลงล่างมาที่โซน่า FDI ใส่ King Clip Mk ทู ที่หัวเรือ จับคู่กับ CAPTAS โฟร์ แบบลากจูง ให้ความสามารถ ASW ที่ลึกและแม่นครับ เรือหลวงภูมิพลใช้ ดี เอส คิว เอส ยี่สิบสี่ ที่หัวเรือ ร่วมกับ ACTAS แบบลากจูง ถือเป็นเซตปราบเรือดำน้ำที่จริงจังเช่นกันครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ FDI ติดตั้ง Silver เอ ห้าสิบ จำนวน สิบหก ช่อง รองรับ Aster สิบห้า หรือ Aster สามสิบ เพื่อกันฟ้าระยะไกลและคุมโดมเหนือกลุ่มเรือครับ ด้านเรือหลวงภูมิพลใช้ Mk 41 จำนวน แปด ช่อง ซึ่งสามารถบรรจุ ESSM แบบ Quad Pack ได้สูงสุด สามสิบสอง นัด เหมาะกับชั้นป้องกันกลางถึงใกล้ที่ยิงถี่และต่อเนื่องครับ อาวุธตีผิวน้ำ FDI มากับ Exocet เอ็ม เอ็ม สี่สิบ Block สาม ซี จำนวน แปด นัด เรือหลวงภูมิพลรองรับ Harpoon Block สอง จำนวน แปด นัด ตามภารกิจและการโหลดในช่วงเวลานั้น ปืนหลักและ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส FDI ใช้ปืนหลัก โอ ที โอ เจ็ดสิบหก มม เสริมด้วยนาวาล ยี่สิบ มม จำนวน สอง ตำแหน่ง สำหรับคุ้มกันระยะใกล้ เรือหลวงภูมิพลใช้ โอ ที โอ เจ็ดสิบหก มม เช่นกัน และมีพาแลง ยี่สิบ มม เป็น ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ชั้นในครับ ต่อต้านเรือดำน้ำในส่วนตอร์ปิโด FDI ใช้ MU เก้าสิบ ขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มม เรือหลวงภูมิพลใช้ Mk ห้าสิบสี่ ขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มม ระดับความสามารถใกล้เคียงกัน ต่างกันตาม doctrine และ supply chain ครับ ระบบเป้าลวงและต่อต้านตอร์ปิโด FDI ใช้คันโตเป็นชุดหลอกล่อและทำลายการคำนวณของตอร์ปิโดฝ่ายตรงข้าม เรือหลวงภูมิพลใช้คันโตวีร่วมกับชุดเป้าลวงเทอร์มาช่วยเพิ่มโอกาสรอดเมื่อถูกคุกคามจากใต้น้ำครับ สุดท้ายอากาศยานประจำเรือ FDI รองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาด สิบ ตัน และเตรียมความพร้อมสำหรับ ยู เอ วี แบบขึ้นลงดิ่ง เรือหลวงภูมิพลรองรับ เอส เจ็ดสิบ บี หรือ เอ็ม เอส หกสิบ เอส พร้อมลงเก็บหนึ่งลำ ใช้งานจริงในภูมิภาคมาอย่างต่อเนื่อง สรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายนะครับ FDI เด่นที่เรดาร์สี่หน้าและสถาปัตยกรรมดิจิตอลใหม่ เหมาะคุมฟ้าระยะไกลและงาน ASW รุ่นปัจจุบัน เรือหลวงภูมิพลเด่นที่ความเร็วปลาย ระบบรบที่ไทยคุ้นมือ และความคุ้มค่าในภารกิจคุ้มกันพื้นที่ครับ ทีนี้เรามาดูกรอบราคาจัดซื้อจัดหารอมเพื่อดูภาพรวมงบกัน ในโลกเรือรบตัวเลขราคาต่อลำมักไม่เท่ากัน เพราะโครงสร้างราคาจะแบ่งเป็นตัวเรือ ระบบหลัก อาวุธ อะไหล่ ฝึก support งานอุตสาหกรรมในประเทศ ที โอ ที Offset และค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน แอล ซี ซี นะครับ มิกเลยสรุปกรอบอ้างอิงให้ สาม เคส เพื่อวางไม้บรรทัดเวลาเทียบ เพื่อให้คุยภาพรวมได้ง่าย มิกตั้งสมมติฐานอัตราแลกเปลี่ยนไว้ชัดๆว่า หนึ่ง ยูโร เท่ากับ สามสิบแปด บาท และ หนึ่ง ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบสองจุดห้า บาทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นรอมสำหรับสื่อสารไม่ใช่ใบเสนอราคา และอาจเปลี่ยนตามสเปคย่อย อัตราแลกเปลี่ยน และเงื่อนไขสัญญาจริง เริ่มที่ FDI ของฝรั่งเศสเจ้าของแบบ ราคาที่เห็นคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อย ล้านยูโรต่อหนึ่งลำครับ คิดกลับมาเป็นเงินบาทก็จะอยู่ราว สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สามหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท โดยตัวเลขนี้หมายถึงเรือและระบบหลักเป็นหลัก ยังไม่รวมอาวุธครบชุดและ support เชิงลึก ภาพรวมนี้อิงจากกรอบโครงการฝรั่งเศส ห้า ลำ มูลค่า สามพันแปดร้อย ล้านยูโร ตั้งแต่ช่วงเริ่มโครงการในปี สองพันสิบเจ็ด เลยเฉลี่ยออกมาแถวๆ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านยูโรต่อลำครับ ถัดมา FDI เอช เอ็น ของกรีซเวอร์ชันส่งออก จุดต่างคือดีลนี้รวมเรือ อาวุธ และการสนับสนุน สาม ปี ทำให้ราคาต่อหน่วยอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินบาทราว สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทต่อหนึ่งลำ พูดง่ายๆคือแพ็คพร้อมรบมากขึ้นเมื่อเทียบกับกรอบฝรั่งเศสที่คิดเฉพาะเรือกับระบบหลักครับ บรรทัดสุดท้ายเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชของไทย ดีลเดิมในปี สองพันสิบสาม ปิดที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ซึ่งรวมภาษี อะไหล่ การฝึก การทดสอบ และถ่ายทอดเทคโนโลยีตามกรอบโครงการแล้วนะครับ เพื่อเทียบสกุลเงินให้เห็นภาพ มีกล่าวอ้างว่าอยู่แถว สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้านดอลลาร์ ณ ช่วงเวลานั้น ซึ่งถ้าคูณด้วย สามสิบสองจุดห้า บาทต่อดอลลาร์ ก็จะใกล้ๆ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สอดคล้องกับราคาที่ปิดจริงในยุคนั้นครับ สรุปภาพรวมสั้นๆ ถ้าคิด FDI แบบฝรั่งเศสที่เน้นเรือระบบหลัก ตัวเลขจะอยู่โซนประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สามหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ส่วนถ้าอยากพร้อมรบแบบกรีซใส่อาวุธครบและมี support สาม ปี ก็จะเห็นภาพแถวประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ขณะที่เรือหลวงภูมิพล ดีลปี สองพันสิบสาม อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อหนึ่งลำ ซึ่งเป็นบริบทค่าเงินและแพ็กเกจในเวลานั้นครับ ถอดบทเรียน ถ้าไทยจะอัพชั้นฟ้าบนเรือขนาดกลางต้องคิดอะไร จากประสบการณ์ของประเทศลูกค้ารุ่นแรกๆอย่างกรีซ เราเห็นภาพว่า FDI เป็นแพลตฟอร์มที่สเกลความแรงด้าน AAW ASW ได้ ถ้าอยากกันฟ้าแน่นก็เลือก สามสิบสอง Aster บวกเสริม แรม ถ้าจะ balance ด้านล่าเรือดำน้ำ CAPTAS โฟร์ ก็พร้อม ซึ่งในมุมยุทธศาสตร์ไทย การเลือกว่าจะลงทุนตรงไหน ขึ้นกับเงื่อนไขภัยคุกคามและภารกิจหลักของกองเรือในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ถ้าถามอีกว่า FDI ต่างจากเรือหลวงภูมิพลแบบสั้นๆคืออะไร ตาและสมอง FDI ได้ Sea Fire สี่หน้ากับ PSIM และ SETIS รุ่นล่าสุด ซึ่งคือกุญแจในงาน AAW ข้อมูลยุทธสมัยใหม่ พลังขับเรือหลวงภูมิพลเร็วปลายกว่า เหมาะงานต้องถึงไว และมีโครงสร้างระบบสวีเดนที่ไทยคุ้นมือ โดมป้องกัน โดม Aster สิบห้า สามสิบ ของ FDI ขยายรัศมีป้องกันกลุ่มเรือได้ลึกกว่า ESSM ในเชิงสเปคทั่วไป ขณะที่ ESSM บนเรือหลวงภูมิพลก็พิสูจน์ยิงประสบความสำเร็จแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ สะท้อนความพร้อมเชิงระบบของเราเองครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้เห็นภาพ FDI กับเรือหลวงภูมิพลชัดขึ้น มิกฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ว่าชอบทีมกันฟ้าแน่น หรือทีมเร็วปราดเปรียว หรือถ้าอยากจะให้เจาะประเด็นไหนต่อก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ